เฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษทั้ง สาม ระดับชั้น คือชั้นป .หก ชั้นม .สาม และชั้นม .หก หกสิบสี่ กันเลยนะครับ เป็นบทที่ สอง นะครับ ผมมีคลิปเสียงก็ฟังคลิปเสียงกันอีกแล้วนะครับ Listen ฟัง point ชี้นะครับ and และ repeat ให้อ่านตาม ฟังชี้และให้อ่านตาม
Student's Book, Unit five, Lesson two. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Comet, planet, spaceship, rocket, satellite, space station, astronaut, Earth, Mars.
โอเคครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ มาทวนกันอีกทีนะครับ Comet นะครับแปลว่าดาวหาง Planet นะครับ แปลว่าดาวเคราะห์นะครับ หรือบางครั้งอาจจะแปลว่าโลกก็ได้นะครับนะ Spaceship นะครับ ship แปลว่าเรือนะครับ Space แปลว่าอวกาศเรือในอวกาศก็คือยานอวกาศนั่นเองนะครับ Rocket นะครับ แปลว่าจรวดนะครับ Satellite แปลว่าดาวเทียม Space Station นะครับ แปลว่าสถานียานอวกาศ หรือสถานีอวกาศนะครับ Astronaut นะครับ แปลว่านักบินอวกาศนะครับ Earth นะครับ แปลว่าโลกหรือแปลว่าแผ่นดินนะครับ Mars นะครับ แปลว่าดาวอังคาร ข้อสองนะครับก็บอกว่า listen นะครับ ให้ฟังคลิปเสียง and และให้ number นะครับ ให้เขียนตัวเลขลงไปนะครับผม คลิปเสียงนั้นคุณครูถ่ายเสียงมาให้แล้วนะครับ ว่าเขาพูดอะไรบ้างนะครับนะ ก็ตามประโยคเหล่านี้ ดังนั้นฟังคลิปเสียงก่อนอีกครับผม
Student's Book, Unit five, Lesson two. Exercise two. Listen and number.
One. Neil Armstrong is an astronaut. Two. The astronaut is in a spaceship. Three. You can see a satellite in the sky. Four. They work in the space station. Five. We live on Earth. Six. A rocket is in the sky. Seven. Mars is a planet. Eight. There's a comet in the sky.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วคุณครูมาแปลให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเนลอาร์มสตรองนะครับเป็นชื่อของนักบินอวกาศ is เป็นนะครับ an astronaut เป็นนักบินอวกาศ The uh, the astronaut นะครับนักบินอวกาศนั้น is in นะครับ is แปลว่าอยู่นะครับ in ใน a spaceship นะครับในยานอวกาศ You คุณ can สามารถ see เห็นนะครับ a satellite นะครับดาวเทียม in the sky ในในท้องฟ้า They พวกเขาทั้งหลาย work ทำงานนะครับ in ใน the space station นะครับแปลว่าสถานีอวกาศหรือสถานียานอวกาศ We พวกเราทั้งหลาย live อาศัยอยู่ on earth นะครับแปลว่าบนโลก A rocket นะครับแปลว่าจรวดนะครับ is in the sky is แปลว่าอยู่ in ใน the sky ท้องฟ้าท้องฟ้า Mars นะครับแปลว่าดาวอังคาร is a planet นะครับคือดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง There is แปลว่ามีนะครับ a comet แปลว่าดาวหาง in the sky ในท้องฟ้านะครับมีดาวหางในท้องฟ้า จบเลยนะครับผมตามภาพคุณครูเขียนให้หมดแล้ว และแล้วก็ไปอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือหัวข้อที่สาม listen ให้ฟังนะครับ and write ให้เขียน ฟังคลิปเสียงต่อครับผม
Students' Book, Unit five, Lesson two. Exercise three. Listen and write.
John is an astronaut. He is traveling in a spaceship. He is going to the space station. In the sky, he can see a satellite, a planet, and a comet.
จงฟังและเขียนนะครับนะ John is an astronaut นะครับจอห์นเป็นนักบินอวกาศ He is traveling นะครับ is traveling เป็น present continuous tense นะครับก็คือประธานบวก is am หรือ are บวก verb เติม ing นะครับแปลว่าเขากำลังเดินทาง in ในนะครับ a spaceship นะครับในยานอวกาศ He is going to space station นะครับ He is going เขากำลังไปนะครับ to the space to แปลว่าถึงหรือต่อนะครับ Space Station นะครับแปลว่าสถานีอวกาศ In the sky ในท้องฟ้านั้น he เขานะครับ can see สามารถเห็นนะครับ can ว่าสามารถ see เห็นเห็น a satellite เห็นดาวเทียม a planet นะครับเห็นดาวเคราะห์นะครับ and a comet นะครับเห็นดาวหาง นี่คือคำแปลนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับผมและแล้วก็จบหน้า หกสิบสี่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,